สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นในแมปเก้าสิบเก้าคืนอีก แล้วนะครับ เนี้ยผมก็จะมา เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาซื้อของก่อนเอ๊ะซื้อแล้วเหรอ ฮะ อ๋อไม่ใช่อันนี้จะเป็นแบบอันนี้ โอเคเข้าด้วยเพื่อนเข้าด้วยอย่าออกนะ โอเคเข้ากับเพื่อนแล้วทุกคน เราเข้ากับเพื่อนเราไม่ต้องกลัวเลยเราไม่ต้อง โอเค โอเคเก้าสิบเก้าคืนอยู่รอดเก้าสิบเก้าคืน โอ้โหควางควางคริสต์มาส เฮ้ย โอเค เย่ เราเข้ามาแล้วนี่คือไฟฉายเนาะ อ๋อเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแหละ นี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ตัดไม่ นี่นี่ นี่นี่นี่ ทำไมวันนี้ ทำไมวันนี้กระต่ายแปลกๆอ่ะ ดูทำไมก็ เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ให้ดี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 โอเค ไป เอ้ยเขาใส่แค่ไฟ ดีใส่ไฟที่ใหญ่เอาล่ะวันนี้เราจะมาช่วยเพื่อนให้ครบ สี่คนกันนะครับทุกคน โอเคในนี้มีอะไร ให้อะไรอ่ะ เฮ้ยมีเหรียญไม่พออยากได้ อือฮะ มีเหรียญไม่พอ เฮ้ย นี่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 ได้นี่เลยเอ้ยเอ้ย
กินลัซี่เปล่ากินลัซี่ปะ
ฮะ
กินลัซี่ปะลัซี่อ่ะ
เป๊ปซี่
ได้ เดี๋ยวลัซี่ให้กินแล้วลัซี่อ่ะ
โอเคผมกลับมาแล้วเมื่อเมื่อกี้อ่ะผม เมื่อกี้ผมไป จะกินเป๊ปซี่อ่ะผมไปบอกแม่อยู่โอเค ผมกลับมาแล้วเอ้ยนี่มาเลยเอา นี่ นี่แน่นี่นี่นี่ นี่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 ตายซะเอ้ยนี่แน่ ไป เอาในวันนี้เนี่ย ผมก็จะมา อะไรนะ ผมก็ จะมาให้เจ้ากวางอ่ะ มาชนต้นไม้ ยักษ์นี่แตกเลยจริง เฮ้ย อันนี้คืออะไร อ๋อ เฮ้ย เหมือนเหมือนคริสต์มาสเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมทุกอย่างมันเหมือนคริสต์มาสเลยอ่ะในเกมเนี้ย ไป โอเคขึ้น แบบนี้ จึ๊บ เฮ้ยเจอหีบ นี่คืออะไร อ๋อ เก็บไม่ได้ เก็บได้แฮะ โอเค เปิดอันนี้ ดูซิมีอะไร ตอนกลางคืนและ
พี่ละเทศเสร็จแล้วเหรอพี่อ่ะ
กวางมาแน่นอน ไม่ พี่จะถ่ายคลิปลง โอเค เฮ้ย ได้แล้ว อะไรอะอะไรอยู่บนหัว เฮ้ย ไปใส่ใส่ผม
อ่ะ พี่กินละเทไหม
ไม่เอา เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยว
เชื่อว่าไม่กินละ
โอเค ผมก็จะมา เอ้ย เอ้ย เข้าแคมป์ไฟก่อน เข้าไฟก่อน เดี๋ยวผมไม่ว่าง ผมต้องเข้าแคมป์ไฟก่อน เดี๋ยวกันนะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ผมกลับมาแล้วทุกคน ผมกลับมาแล้ว บาย ดูกวาง ว่ายมันไปแล้วว่ายไอ้จอก
นี่ล่ะกินละเทแก้วเดียวกัน
ยากจัง
เฮ้ยเกสรอัทบาย เกสรอัน
โอเค เหมือนว่าน้องผมจะให้กินเป๊ปซี่นะ เมื่อกี้ผมกินเป๊ปซี่ไป โอเค มา เอาแคมไฟอยู่ไหนอ่ะเอ๋อนี่ไงนี่ไง โอเค เข้าแคมไฟ
กินละเทฮอนโดกินละเทฮอนโด กินฮอนโดนี่ดิโตโต้เนี่ย
โอเค เฮ้ย
เข้าแล้ว
เดี๋ยว เฮ้ย ผม เอ้ยเฮ้ย คืนสอง คืนที่สอง ปะ ผมถึงคืนที่สองแล้วทุกคน โอเค เอ้ย นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวมั้ง
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ต้นไม้มันปิดอยู่ ดูสิ เฮ้ย มีสองคนเลยเหรอที่เข้าอ่ะ โอเค เติมไม้
เราเข้าไปอ่ะ
จึ๊บ โอเค ผมวางอันนี้ละ เดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหนอะ ช่วยเจอหีบ เฮ้ยผมเอาไม่ได้ โอ้ย หมาป่า อุ้ยเกือบทุกคนผมเกือบโดนแล้ว โอเค เราก็จะมาเปิดกล่องนี้นะ เฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ของดี ดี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  อุ้ยเกือบไม่รอดอะเมื่อกี้ ทุกคนเมื่อกี้ผมเกือบไม่รอดอะ มา ของเต็มพอดีเลย ห้าอย่าง ทุกคนสังเกตดูเลือดผมก่อนสิ เกือบตายนะเมื่อกี้มันเสียวมาก โห ทุกคนระวังไว้ด้วยนะต้องหนีให้ทันนะถ้าหมาป่าจัดการนะ โอเคเฮ้ยเพื่อนมาอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ โอเค แล้วก็จะมาเอาข้าวกินเองเลยไม่ให้เพื่อนกินเลย ยำก็ไหลเลย เรายังไม่คราฟเตียงได้แบบมีสิบอะไรไม่ใช่หรอ ไปงั้นเราช่างมาเถอะ ไปที่อื่นกัน เราไปหากล่องของขวัญนี่ไงกล่องของขวัญมันไปทางนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมาเจอที่ที่สวยเลยอ่ะ เออเอ้ยของนะของขวัญมีอะไรมั่ง จุ้ม เฮ้ยอะไร อ๋อก็ไม่ค่อยมีอะไร อันนี้คืออะไรนะขอให้โซ่ของดีดี อ่ะ อ๋อของไม่เห็นดีเลย ดูทุกคนช้างยักษ์ดูเห็นเป้า โอ๊ย โอ๊ยช้างช้างขับผม <laughs> ช่วยด้วย เฮ้ยเหมือนว่าอุ้ยเหมือนว่าตรงนี้ช้างจะเข้าได้ เฮ้ย อ้าวผมโดนกินแล้วทุกคน ผมตายแล้วว่ะโถ่ ไม่น่าเลยเอื้อ
จะออกไปไหนวันนี้
ตาย ออก ตายยังยังไม่ถึงคืนเองอ่ะตายซะแล้วทุกคน
ไอ้แต่ ไอ้แต่ครับ ให้บัดดี้ออกมาแม่ไม่ให้ออกมา
โอเค เล่นแบบนี้ไหม
เราขับบัดดี้ไปนะ
แบบนี้ โอเคผมทำแบบนี้แหละแบบนี้คือแมปอะไรอ่ะ คือ คือ มันต้องทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวถ้าทุกคนถ้าทุกคนขยับคอแบบนี้ไม่ได้อ่ะทุกคนก็ตายนะเนี่ยมันจะขยับคอแบบนี้ได้เฮ้ย ทำไมผมวิ่งช้าจังเลย ทำไมเขาวิ่งเร็วจังเลย ฟันพี่ถ่ายคลิปอยู่ยูทูบกดเบาๆโอเค เฮ้ย ซื้อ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 เอ้ายังไม่มีตังค์ซื้อ อืม ไป โอเคเฮ้ยคนนี้วิ่งช้าเหมือนผมเลยอ่ะ ไปถึงเฮ้ย ไปเร็ว
เดี๋ยวเสียให้ได้ได้
เฮ้ยแล้วเบา อ้าว
เสียให้ได้ได้
ผมตกอีกแล้วอ่ะ
เสียให้
ออก โอเค เมื่อกี้น้องผมมายุ่งแป๊บเดียวเองอ่ะ น้องผมมายุ่ง ไม่ใช่มายุ่งไม่ใช่มายุ่ง
ฉันไปไม่ได้ อืม มัน โอ้
เอื้อผมตายผมกระโดดไม่ทัน <laughs> เมื่อกี้ผมแกล้งน้องผม ด้วยการ ตบไปทีนึง <laughs> ผมตลกอ่ะ
ตายได้อะ ยังเจ็บได้นะ
อุ้ยผมยังไม่มีถึงสองหลักเลยปะโถเอ้ย อย่ามาแกล้ง
เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บอะไร
น้องผมไม่รู้เรื่องอ่ะน้องผมชอบมาแกล้ง
มันไม่ได้ มันไปไม่ได้
ไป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 
มันไปไม่ได้อะพี่
ไปทุกคน เอามันไปเร็วจังเลย
เป็นแบบ
น้องหมิงงุย ไปกันสิน้อง กระโดดเออกระโดดไม่ทันตาย เฮ้ยน้องแม่
แม่
ต้องแม่ นั่งแมบไอ้ตุ๊ด
เฮ้ย
<laughs> ตลกนั่งแมบไอ้ตุ๊ด
ว่า ตัว
นั่งแมบไอ้ตุ๊ดอ้านั่งแมบไอ้ตุ๊ดไอ้ไตนั่งแมบไอ้ตุ๊ด
ทำก็ทำไม
โอเค เฮ้ย โอเคจึ๊บ จึ๊บ นั่งแมบไอ้ตุ๊ด <laughs> น้องผมตลกอะ นั่งแมบไอ้ตุ๊ด นั่งแมบไอ้หัวโคก <laughs> น้องผมตลก มากเลย
เอ้ยขอได้อะบาดีอย่าขวดมันออกแล้ว
มารีอย่าเป็นบ้า
เอาวันนี้เรากัดตาให้หรอกตาบอดนะ
ดู เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ตาย ไป ทุกคนอยากให้ผมเล่นด่านไหน
โดนจะ
ผมอยากเล่นด่านนี้อ่ะ
อย่าอย่าอย่า
หนึ่งสองเอ้ย
เอ๊ะเนี่ย อ่ะ โอ้โห
ตก
ที่การ
ตบหน้าเขาให้น้องผมเนี่ยน้องผมชอบแกล้งอะทุกคน
ตัว ที่การ
ตบหน้าเขาให้
ได้
What?
ขอโทษสิขอ
ทุกคนน้องผมชอบแกล้ง เฮ้ย กระโดด
หากใครมาบอก พอละค่ะ
โอเค ผมต้องไปถึงเส้นชัยอย่าง ตบหน้าเขาให
ไปก่อนค่ะไป
้
ตอนได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยน้องผมดื้อไปบ้าเป็นบ้าไปทุ่งไปดุ้งเฮงเฮงแล้วไปแล้ว
โดนแทนแทน
เฮ้ยน้องผมเป็นดูเฮงฮุงเฮงกุ้งเล่งนิงมุงเต็งนุงเฮงมุง
ถ้าเป็นโดนแทนโดนแทน ขอโทษ
อดอเบบิดแฟตอดออดออดอเบบิดแฟต
เป็นโดนสิ
ผมแกล้งน้องผมแป๊บหนึ่ง
ติด
โอ้ยแต่มันเหยียดตูดผมเนี่ย โอ้ยมาลั่นผมจะ
<laughs>